Ô, oh. oh, đừng mà chỉ chơi thử qua cho vì nó Ơ nghe oh. Wow Nó chưa trình trình Đấy chơi dàng ngắn การสวัสดีทุกคนมาในวันหยุดนาะวันที่สามสิบเฮาสิมาติแฮคือเกา่าเนาะเขาก็มาแล้วจักเนี่ยอันนี้นี่เนาะท้ายดูสป,ปาก็บ่มีบ่เห็นปลาขึ้นเลยผูได้หรือบ่ได้ไปหวานมึงก่อนวานมึงก่อนว่าชิด้ยก็แบ่บ่เห็นปลาขึ้นเลยวะเงียบสงัดเลยมื้อนี้ เงียบขึ้นน้ำขึ้นหลายน้ำทะเลขึ้นหลายมันก็เลยยิ่งว่ะพี่มาทำอะไรดีวะมาทำนี่ไม่ได้แล้วปลาในเบื้งสูงอ่ะ yeah mid chili ini pale ah ini lo gua mau วันนี้ปลาปลาหายมาแล้วลมัวตำเลยกูก็หม่ขาดแหละ เออเเฮ้เยกานลงกานลงนี่พี่น้องเอ้ยมันเกาะใหม่แล้วหามลึกเลยไหนไหนเอเอตัวเกาะแน่นี่นี่นะ ไรเดึงไปทางไหนก็นบ่ไรบ่ไร,ไรแล้วกี่ขาดลงนะบานเดี๋ยนี้โอ้ยฮ่าฮ <c oughs> ือมันเป็นลงคือเก่าอ่ะอลงทางไหนได้บดนี้ đi người đừng luôn này đi nhảy nếu có mọi người đây, mày đây này này. Oh, có mày ngày

tôi làm mày Ngào mày tem tem lên khỏi mày này cái 아, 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 ปาแทนในรองน้ำมั้ยปาบุกขึ้นวะปาบุกขึ้นปาบุกขึ้นปาวาขึ้นวะ Hægum við það. น้ำมันลายน้ำมันขึ้นปามเลยบม่มีลองบังเห็นว่าปลาใหญ่ฮนะปลาปงปลาปากใหญ่เมื่อวานีน่เขาตึกมีแต่ปลาปากก็คลอ,องไก่โรงงานนะคน คนพม่าตึกตันแรงง โอ้ยเลยน่ามันลายเกินไอ้ไอ้ไอ้อย่าติดใหม่หน่อยเงียบใช้ไหมเลยกระสันยังเงี้ยเลย ไอาลกูคือปาบ่อนอะไรวะตึกเลาะไปเรื่อยๆเดือดจังเมือตึกกันจะเดินมาและ เอาเงี้ยมาไปยูนอำเลิยบุ๋วโ,โยนไก่แล้วว่าพึ่งแห่หน่อยต้องซื้อแห่ไงแล้วเอาไปวะ มาพี่พ่อ,อเมื่อกี้เราสีแดงสีงสงดำม,มันก็ห้ามันเลยมานาำนิ่งเลย

cấm á tù bảo như phân nặng mà như 6, hộp của Ô đừng mà chỉ chơi thử qua cho vì nó có nghe oh. wow Để nó chưa chinh chinh

ได้ตั้งใจจะไปป่าชับป่าอยู่น้ำเลิกกันนี่เนาะเออว่าโอ้ยแต่ไปซื้อเป็ดได้ไปเสียงเอาเอากระยางมาแทนไดยไปเสียงถึกอยู่บ่วะ ถือไหมบอถือตึกไปตึกมาถือปะตะเพียนตัวนัง่งสุดยอดเลยเล่แบบนี้คือบัตรถือตัวใหญ่ก็นั่นวะปลาอยู่ในเงาจัง,ง อย่างวะโอ้นอกยามมน่ะมึงมาไลวะออกเสียง cô khậy đó bà nhám này bà nhám này đang xị khậy bà nhám lèn bộ phim thật anh หยุดปีใหม่แล้วเงียบเลยโรงงานโอ้ถือได้คือกันแล้วมันบดตียงปานตีงกับอะไร อ้อโกแหน้อยโยน,นแหงบ่ได้ต้องโยน,นค่อยๆไปวะเฮาขึ้นรถลุงว่ะ xong theo vậy sao นี่ก็พอไม่รุ่นอยู่จัดเลยหนันมีปลากับทึกล่ะบุยปลากับทึกจ้องไปยู่ใส่หมดปลานี่ยิ่ได้กิสัแบบนี้ <c oughs> đố <laughs> <laughs> siêu mà và si mày chê say mày mây mây mày คนเริ่มมาแล้วมากันมาหลายหรอกไปเลย โอ,โอ้โหฟูตายยิงขี้ได้ไปวานฟังนั่นือขี้ได้เปล่าฟังตตดเผานันขงข้าหวห่วย

ตัวน้อย้อืมอีตาเลยอีตาเลยมามามาไปใช้จี่จับเลยมววันเฮเปยังไงอะ

ល្រូព្វាច់មាន់មាន់អាំង់ក្រោជារលាស់សា